สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมตัวตนห้า <laughs> Identity แล้วครับผม Identity V เนาะก็ part แรกเลยมั้งเล่นเกมนี้ มาแล้ววันนี้เราเป็นพ่อหนุ่มผู้โชคดีนะผม <laughs> ดูเหมือนโชคจะไม่ดีตั้งแต่เริ่มนะ เลือกเป็นปืนแต่ได้น้ำหอม <laughs> อย่างเจ็บ เจอเจอหันตั้งแต่ต้นเกม น่าจะโดนทีหนึ่งมั้งตรงนี้ จังหวะหลอกเฮ้ยอ้าว <laughs> ต่างคนต่างหลอก สรุปไม่ได้ตี นี่เดินหลอก นี่ <laughs> เรียบร้อย ไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว แล้วเจอเป็นน้องพายนะน้องพายน้ำ ผมเรียกแต่พายน้ำ ผมไม่รู้ชื่อมันอะเอาไงดี เดี๋ยว ตอนนี้คือผมวิ่งหาไม้นะ <laughs> วิ่งหาไม้ ล็อกลบ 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 มาดิ มาดิน้องพาย น้องพายเก่งแค่ไหนกันเชียว ไปแล้ว นี่ เดินรอบไม้ วนๆโค้งๆ อ้าว เหมือน เหมือนจะหลุด เหมือนจะหลุดซะงั้น โอ้โห เพื่อนเราโดนกระแทกไปแล้วทีนึง แย่จัดเลย อ้าว นางนี้นางหมอ นางหมอมานั่งเนียนตรงนี้นะเมื่อกี้อ่ะ โอ้โห เพื่อนเราโดนสองครั้งแล้วว่ะ โดนไวมากทุกคน เพื่อนเราโดนไวมาก อะไรก่อน นอนชี้แง่ไปละ เราก็ทำหน้าที่ต่อไปเนาะ ตัด <laughs> ปั่นไฟนะผม ทำตัวให้มีประโยชน์หน่อย ปั่นไฟเรื่อยๆ หมอก็น่าจะไปช่วยนะ ผมก็ไม่น่า ไม่น่าจะต้องไป เพราะว่ามีคนไปช่วยแล้ว เดี๋ยวไปกันเยอะแล้วแบบ เออ วุ่นวายอีก ไม่มีใครปั่นฟงปั่นไฟ เดี๋ยวไอ้ปอนขอทำหน้าที่ปั่นไฟไปแล้วกันเกมนี้ เออ เขาจะช่วยได้หรือเปล่า หมอโดนฟาด ดึงพ่อหนุ่มออกมา เรียบร้อย ปึ๊บ โดนฟาด อ้าว โดนฟาดไวเกิน เขาโยนเกมปะวะ ไอ้หนุ่มนั้นมันโยนเกมปะวะ ไอ้หนุ่มทหารรับจ้างอ่ะ มันโดนไวเกินพี่เอ้ย อะไรจะขนาดนั้นน่ะ มาหาของกัน เอาปืน เอาปืน เอาปืนไว้ไปยิง โห คนไปช่วยตึมเลยวะ ผมต้องไปช่วยไหมเนี่ย แต่ผมมีปืนอะ ผมว่าผมน่าจะซับได้อยู่ ถ้าสมมุติว่าเขาโดนตีล้มนะ ฮันเตอร์อุ้มเราสามารถยิงได้นะ เอาจริง อืม เนี่ย โดนไปแล้วทีนึง ฟึบ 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 เหมือนเขาโยนนะทุกคน เหมือนเขาโยนว่ะ ใช่ป่าวะ นั่งนิ่งเลย ไปดีกว่าวะ ไปดีกว่าวะ อยู่ก็ซวย อยู่ทำไมอะ หรือว่าเราจะจุกดิ อยากจุกว่ะทุกคน อยากลอง เขาเรียกว่าไง อยากลองวิชา อยากลองวิชา เออ วิชาจุก เบรกรอแป๊บ มาไหม มาว่ะ มาว่ะ ไอปอนขอแล้วกันลายนี้ ไอปอนขอวิ่งแล้วกัน เออ ไอปอนขอวิ่งแล้วกัน เอา ไม่เห็น หาย เอาหาย ต่างคนต่างไม่เจอ หรือเธอไม่อยู่ เธอไปไหน ฉันไม่รู้ เธอไม่อยู่ ไปก่อน โอเค เจออยู่ เจออยู่ เหมือนเขาจะเห็นหมดละ <laughs> ผมไม่ยืนรอจริงๆนะ เอาจริง อยากลองฝึก ฝึกจู๊กไง อ่า เห็นคนอื่นเขาตรงก็ทำมาวิ่ง จุกโหดๆ แต่เราอยู่นานไม่ได้นะที่เดิมๆ กับตัวพายน้ำอะ เพราะว่าไอ้หยดน้ำน่าจะทำให้เรา ติดสโลว์ เดินช้า เดินติดคือ จังหวะเนียน จังหวะเนียน อย่าพูดเยอะ จังหวะเนียน จังหวะเนียน หาเจอป่ะ <laughs> ฆาตกรตาบอด เรียบร้อย เสร็จไอ้บอล <laughs> โอ้โห หลุดเลย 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 อย่างนี้หลุดเลย ไปไกลแล้วหลายนั่น เอาละ เรามีอุปกรณ์ไว้หนีอยู่ก็คือ มีปืนกับน้ำหอมนะครับ ก็น่าจะพอได้เล่นอยู่ ได้เล่นได้ลั่น เอาดิ นี่ก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมครับผม <laughs> ปั่นไฟ <laughs> หน้าที่ที่ใครไม่ไม่ค่อยทำกันนะครับผม คือออกตัวกันนะ ผมเป็น เพิ่งมาเล่นใหม่อ่ะ เออ พ่อหนุ่มเล่นใหม่ แต่ว่าก็ศึกษามานิดหน่อย นะครับ ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่ ก็ศึกษามาอยู่ ก็เล่นใหม่อ่ะ ก็เลเวลเจ็ดแล้วอ่ะ ก็เล่นมาสี่ห้าตาแล้ว น่าจะไม่ ไม่เอ๋ออ่ะ อ่า เพื่อนอยู่ตรงนี้ แม่นางหมอ แล้วก็เหลือช่างเครื่องกลอยู่ตรงนั้นลายหนึ่ง หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกที เธอมาแล้วนี่ สวยแล้วกู เดินวิ่ง ฮันแน่ หลอกล้อกันอยู่ตรงนี้แล้วเราอะ นี่พับโชว์ด้วย มาดิ เขา เขาพังไม้ไปทุกคน หลบไม้ทีนึง หลบเข้าด้านใน พับอัดหน้า เรียบร้อยโดดออกไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว <laughs> โดน นี่ยืนรอ ยืนรอ ยืนรอ นี่สเต็ป สเต็ปจุกไง เขาเรียกว่าสเต็ปจุกไง มาดิ โดดเข้าต่างแล้ววิ่งไวอะ ไวนิดไวหน่อยก็เอาอะ ฮั่นแน่ ไม่เข้ามาพี่ก็ไม่โดด นี่ โดดไปละ อุ๊ย งานสวยแล้ววน ระยะทางมันใกล้ขอยิงหน่อยละกัน ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย ไปแล้วจู้ ไม่อยู่แล้วจ้า โห เปียกน้ำอีกแล้ว ตรงนี้ หาย หาย หายไงไม่รู้ โดด โดดออกก่อน ไงต่อ ไงต่อ ไม่น่าจะมาแล้วมั้งทุกคน <laughs> ไม่น่าจะมาแล้วทิ้งเราไปแล้วนน อยากเล่นด้วยอีกอ่ะ นี่วิ่งล่อ วิ่งล่อ เขาเปิด เขาเปิดหูแล้ววิ่งล่อ มาดิ มาดิ ไอปอนอยากลองของอ่ะ โห เพื่อนมานั่งหมอบตรงนี้ อืม ยังไง หัวใจเต้นแรง นั่นไงเจอแล้วจ้า อุ้ย ติดคือ <laughs> ติดคือ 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 เล่นได้เว้ย เล่นได้เว้ย ไม่โดนหรอกพ่อหนุ่ม ไปละ ไม่อยู่ละ เองเร่งสาดน้ำไปขนาดนี้ จะอยู่ทำไมละน้อง ไปแล้วจ้า ฮั่นไง จุกหลอกพับไม้ เรียบร้อย เขากระทืบไม้นะ ถือว่าดีนะที่เขากระทืบไม้ เสียเวลาเขาด้วย เฮ้ย อยู่ไกลเกิน ติดคือโชว์ แล้วก็ <laughs> ไปแล้วพ่อหนุ่มไม่อยู่แล้วจ้า นี่หลอกล่อหลอกล่อไอบอลโอ้โหโดนอยู่ดี <laughs> กะจะหลอกล่อซะหน่อยโอ้โดนซัดละโอเคเพื่อน ไอ้นี่ละเพื่อนแบบว่า เปิดทงเปิดทางนี่วิ่งวิ่งวนวิ่งวนทีหนึ่งวิ่งวนทีหนึ่งนะเพื่อแบบ มีชีวิตรอดหรือเปล่า นี่นั่งเนียนนั่งเนียนนั่งเนียนหลบรอยเท้าหายหายตัวหายตัว หาไม่เจอเพราะเธอไม่เห็นเรียบร้อย <laughs> สนใจไปตรงนี้ไปเถอะไปประตูนู้นละ <laughs> เรียบร้อยพ่อหนุ่ม โดนผมแล้วแม่นางผีพาย สรุปเขาจะเป็นหนุ่มหรือเป็นแม่นางวะเนี่ย เออ น่าจะออกได้มั้งเฮ้ยเพื่อนเปิดประตูแล้วเรียบร้อย เพื่อนเปิดประตูแล้วน่าจะออกชิวๆแล้วแหละผมว่า ออกแบบชิวๆอ่ะอืม ฝั่งตรงข้ามก็จะเปิดละ อุ้ย <laughs> รักกันจริงอีหนูเอ้ยหัวใจเต้นแรงแล้วอุ้ยไฟแดงๆไฟแดงๆ เขาไปไล่เพื่อนเราออกนะ จังหวะนี้นั่งเนียนนั่งเนียน เนียนๆตรงนี้เลย เนียนเลยเนียนๆเลย เขาเปิดหูเขาเปิดหูเขาไม่ได้ยินหรอกว่าเรานั่งเนียนไงเออ เรียบร้อยเดินไปฝั่งนู้นก็เสร็จไอ้ปอน <laughs> เรียบร้อยแล้วแม่หนูบ๊ายบายจ้า จบอย่างไวไวอย่างว่องเออ มาขอให้เกมดีกว่าเกมเมื่อกี้ยังไม่สะใจ <laughs> มันจบไปไปนิดหน่อยนะคุณยังไม่ได้แบบมีลุ้นระทึกมา จัดมาพ่อหนุ่ม luckyguy โชคดีนิดหน่อยก็ต้องได้ปืนแล้วแหละ ปืนหรือเปล่าปืนหรือเปล่า อ่ะเรียบร้อยได้ปืนสบายแล้วเกมนี้ แล้วมีของช่วยเพื่อนละอันนี้ยังไม่เลือกแล้วกันอืม ปั่นไฟต่อไปเป็นหน้าที่ที่แบบว่าโคตรจะยิ่งใหญ่ที่เราต้องปั่นไฟนะทุกคนแบบว่า เฮ้ยหัวใจเต้นแรงมาจากทางไหน <laughs> ง้างขวานมาแต่ไกลเลยพ่อหนุ่มปาขวาน เอาไงดีวะเนี่ยยิงก่อนแล้วกัน <laughs> ยิงก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวซูงเดี๋ยวซวย มาดิ อะไรอะไรอะไร นี่ไงพับโชว์เลย มาดิ พี่ไม่พังผมก็วนอยู่ตรงเนี้ยมาดิ มาดิ <laughs> มาดิ ฮึบเดินเดินมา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 เล่นด้วยกันหน่อยมะ นี่เดินหลบหลบซ้ายหลบขวาอันลั่นลั่นลั่นนี่พับพับโชว์พับโชว์ กระโดดไม้ทีนึงแล้วก็วิ่งเลยจ้าไม่อยู่แล้วหาของหนีดีกว่า นี่เอาไอ้นี่เลยเฮ้ยโชคดีจัง หุ่นเนี่ยโหปลาขวานตามก้นมาเลย <laughs> กะเราเอาเราตายเลยนะไปแล้วเบรกก่อนแป๊บหนึ่ง เบรกก่อนแป๊บหนึ่งโดนแน่นอนดูทรงละ ฟาดทีหนึ่งเรียบร้อยกู <laughs> โอ้โหผมโดน <laughs> วิ่งแล้วไม่อยู่ละจ้า เว้ยเขาน่าจะตึงนะเกมนี้เขาน่าจะตึงนะ <laughs> เดินดักกูเป็นลูกเลี้ยงเลยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผมไม่รู้ความสามารถเขาเท่าไหร่วะ ไปเราไม่อยู่แล้วเว้ย พุ่งพุ่งพุ่ง นี่แน่ อย่างน้อยก็พุ่งหนีมาได้ สักนิดนึงก็ยังดี เดินหลบ พับก่อน พับก่อน แม่บอกให้เธอพับก่อน เขาไม่กระทืบไม้เท่าไหร่วะ เขาแบบ เล่นโอ้ อันนี้ผมโง่เอง <laughs> นี่ผมน่าจะโง่เองนะแบบเดินมาหาเขาขนาดนี้ โห งานสวยละ เอาไงดีวะเนี่ย จังหวะนี้แหละ จุกหลอกล่อ นี่ หลอกล่อรอบสอง <laughs> ไม่น่าเลย ไม่น่าหลอกล่อรอบสองเลย แล้วโดนจนได้ จุกไปสองเครื่อง โอ้ อย่างน้อยไปนะเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ถ้าผมเลือกวิ่งออกไปเลยนะ เขาแบบว่าน่าจะแบบ มัวแต่ยืนตี ผมนึกว่าเขาจะแบบ จะแบบหลบออกมาอีกทีนึง ผมว่าจะหลอกอีกทีนึง แล้วค่อยแบบวิ่งยาวไปหน้าต่าง พลาดเลย พลาดเลย นี่คือเขาแบบ <laughs> ยืนติดรักผมเกิน ตั้งใจถอดรหัสไปพนม อื้อหือ เนี่ยเขามาโดน เขามาโดนปลาขวานอะ ผมแบบงงมาก ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น ไม่เป็นไร เราวิ่งไปค่อยๆช่วยเขาแล้วกัน มีกล่องด้านหน้า น่าจะต้องเอาเป็นพยาบาลแล้วแหละ ถ้าไอ้หนุ่มนั่นไม่ โอเค เขาไม่มา เขาไม่มาแล้วก็เลือกของครับ หลอดพยาบาล นี่แหละสิ่งที่ต้องการที่สุดเลย คือที่เราอะ ดูดิ ไป ไป ไปรวมกันตรงนั้นน่ะ คิดดูดิ คือเอาความจริงนะ ควรที่จะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ไอ้นั่นน่ะ รอก่อนอะ ไม่ควรที่จะโดนปาขวาน แต่ก็อย่างว่าเลยครับ ตัว ตัวไอ้ขวานมันก็น่าจะเก่งตรงที่มันปาขวานแล้วมันโดน damage นี่แหละ อันนี้คือผมจะมาช่วยนะ ผมมี ผมมีเข็ม เข็มฉีดยา ผมว่าผมเล่นได้อะ เนี่ย คือเขา เขาปาขวานอะ แล้ว จังหวะที่แบบว่า ไอ้นั่นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ จังหวะมันดึงกลับ มันโดน damage อันนี้ผมก็บล็อกให้เพื่อนทีหนึ่งนะ ให้เพื่อนได้วิ่งต่อ ไม่งั้นมัน มันแตกแน่ เฮ้ย ตรงนี้มีนี่นี่หว่า มีทางออกลับ เรียบร้อยเลย สบายละ หาทางออกได้ละ ถ้ามีชีวิตรอดนะ ถ้ามีชีวิตรอดนะนะ อืม แปะป้ายไว้หน่อยดีไหมเนี่ย แปะป้ายไว้หน่อยแล้วกัน เออ เดี๋ยวแบบ ไม่ได้อะไร แปะไว้ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ ผมก็ต้องจำอยู่ดีว่าอยู่ตรงไหนอะ <laughs> ท้อจัง เราไงดีวะ ทุกคน คือมีตัวหนึ่งที่ล้มนอนอยู่ เราจะไปช่วย แล้วเรามากับน้ำหอม ถ้าผมเป็นน้ำหอม ถ้าผมเป็นน้ำหอม ผมว่าผม ไอ้นี่ได้ปะ นี่ไง โดนจนได้ ผมว่าแล้ว ยอมโดนทีหนึ่งแล้วกัน เพื่อช่วยเพื่อน น้ำหอมน่าจะ น่าจะโดน <laughs> น่าจะโดนมัดต่อ โอ้โห เขาโดนจังหวะแบบดึงขวานไง แบบโดนกระชากคอเรียบร้อยเลย เขาเลือกที่จะใช้ skill อะ ขอใช้บ้างแล้วกัน ถ้าว่างั้น ถ้าเป็นอย่างนี้เขาน่าจะล้มนะ <laughs> นักจิตวิทยาเรียบร้อย ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำทำไมนะ แต่ผมก็ทำบ้างแล้วกัน โอเค โดนอุ้มอีกหนึ่งนะครับผม ทางด้านของ จิตวิทยา ไม่ใช่ น้ำบุกน้ำหอม อืม นั่นไง เดินมา นี่พับไม้โชว์ พับไม้โชว์มาหน่อย เรียบร้อย มันกระทืบไม้ละ เขากระทืบไม้ละ จุกหลอก หลอกล่อ จะวิ่งกลับไปช่วยนะ อืม เขาลุกแล้ว แล้วก็โดนฟาด เขา รีบลุก หอ น้ำหอมก็ลุกนี่หว่า เขาเลยต้องหันกลับมาเอาตัวนี้ ตรงนั้นมีกล่อง ผมจะไปเปิดกล่องมาทุกคน อยากได้สิ่งของที่มันแบบว่า ช่วยให้มีชีวิตรอดอะ นี่ไง โอ้โห ลูกรักบี้ อ้าว จิตวิทยาแตกไปละ ผมน่าจะต้องลง <laughs> ลงทางลับว่ะเกมนี้ดูทรงละ ดูทรงละน่าจะต้องลงทางลับว่ะ ง้าง ง้าง ง้างทำไมพ่อหนุ่มง้างทำไม ไม่อยู่แล้วเว้ย ขึ้น ขึ้นที่สูงเพื่อมองจากที่สูงนะ เรียบร้อย ไอ้คนชั้นต่ำอยู่ตรงนั้นแหละ เขาพยายามเดินดักผมนะ แต่ว่า ดักไม่เจอ เขากำลังหาคนอยู่อะ โอเค เขาใช้ไอ้วาร์ปไปละ ไอ้ teleport อะ เออ เรียบร้อย ปั่นเครื่องฟรีสิจ๊ะ รออะไรอะ ปั่นเครื่องฟรีไปเลย อย่างนี้ เขาน่าจะไปไล่ปรุงน้ำหอมหรือเปล่า หรือไม่ก็ตามหาอยู่อะ สักอย่างหนึ่ง อ่ะ ปรุงน้ำหอม ปั่นเครื่องเสร็จไปเครื่องนะ ผมก็ปั่นตรงนี้ต่อ ถ้าเสร็จตรงนี้ก็น่าจะได้เครื่องหนึ่ง น่าจะแบบว่าได้แต้มเยอะอยู่อะ ดูทรงเกมนี้ไม่ ไม่เสมอก็แพ้ แต่มีแววแพ้มาก มาก มากถึงมากที่สุดนะครับ งานสวยอะไรอย่างนี้ ไม่รู้แล้วจะเอาไงให้รอดในชีวิต โห น้ำหอมเราเดี้ยงไปแล้ว น่าจะต้องแบบ ไปคนเดียวอะเออ เฮ้ยเขาไม่อุ้มว่ะทุกคนเขาไม่อุ้มว่ะเขาน่าจะอยากอยากเก็บสี่นะดูทรงละ ผมน่าจะ ต้องวิ่งออกไปอีกด้านก่อน เพื่อที่จะเพื่อที่จะ หาเครื่อง <laughs> เพื่อที่จะหาเครื่อง ผมเจอกล่องว่ะผมอยากได้ไอ้ไอ้ตัวของไอ้ทหารรับจ้างอะไอ้ตัวผลักๆอะ ผลักแล้ววิ่งเร็วอะ อืม จัดมาหน่อยแล้วกัน ไหนดูดิได้หรือเปล่า <laughs> ได้อะไรไม่รู้ไม่เคยใช้อันนี้ ไอปอนไม่เคยใช้อ่ะมันอุ้มละ เขาอุ้มละนะครับ ดูที่ว่าเขาจะไปตรงไหน เขาจะอุ้มไปตรงไหน ตรงนั้นมีเครื่องเราไปจับเครื่องไว้ไม่ให้อีกาขึ้นหัว น่าจะได้อยู่ อื้อหืออยู่ใกล้แบบทางลับซะด้วย นั่งย่อครับนั่งย่อ คือมุมนี้ถ้า ตรงนี้มีต้นไม้บังก็จริงนะแต่ว่าถ้าเขาเถิบออกมามันก็จะเห็นอยู่ ก็ต้องแบบว่าแอบแอบ หมอบๆแอบแอบแอบก่อน แอบเนียนๆแอบเนียนๆไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าแต่เนียนไว้ก่อน ไม่น่าจะเห็นนะ เขาพยายามที่จะ มองหาไอ้เสาที่มันสั่นเอาจริง แต่ว่าเราไม่ได้จับไงตอนนี้มันเลยเลยไม่สั่นโอ้ย ทำไมเดินมาอย่างงี้พ่อหนุ่มเอ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้นไป ให้ปอนปั่นไฟก่อน ผมน่าจะไม่ปั่นให้ร้อยนะเพราะว่าถ้าปั่นร้อยเขาจะมีไอ้ตัว ไอ้ตีทีเดียวล้มอ่ะคือ มันค่อนข้างที่จะลำบากถ้าเราจะไป ไอ้ตรงนั้นต่อ หมอบเนียนๆหมอบเนียนๆ ทุกคนว่าเขาเห็นผมไหม ความจริงเขามี perk ไอ้ perk ที่มันขึ้นเป็นรูปหูอะน่าจะเห็นแหละ น่าจะเห็นนะอย่างงี้ เขาง้างเขาง้าง โอ้ยเฉียดหัวไปนิดเดียว ไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วเว้ย โอ้โหติดมืออีก ว่าได้อุ้ย โหโดน ไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้ว เนี่ยมันจังหวะที่เขาดึงกลับอ่ะมันจะโดน damage เอาล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะหวังว่ามันจะเป็นความสนุกเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆได้ก็ยังดีนะครับผมเดี๋ยวอยากพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ